โอเคก่อนอื่นเลยก็สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพอามร์เมอร์เนาะวันนี้ก็นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำในส่วนของคนที่อยากได้นะครับในส่วนของเศษ skill เยอะๆนะครับว่าต้องทำกันยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้เนาะก็ถูกสร้างมานะครับเพื่อมือใหม่นะครับเพื่อนๆที่แบบยังไม่รู้แนวทางนะครับ แต่ว่าคนไหนที่นะครับทำ skill แบบว่า เลเวล6เลเวล7ไปแล้วนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะเปิดข้ามไปได้นะครับเพราะว่าคุณคือนะครับสุลต่านไปแล้วเนาะ แต่ว่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบ skill ยังแบบเวล4เวล5นะครับยังไม่6 7นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันได้นะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างที่เราแบบว่า จะได้ในส่วนของเศษ skill นะครับ ส่วนคนไหนที่เป็นสายเติมอันนี้เข้าใจอยู่แล้วนะครับว่าคุณนะครับต้องได้เศษ skill เยอะจากการซื้ออย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เพื่อนที่สายฟรีเนี่ยนะครับก็จะนะครับใช้คำว่าลำบากมากๆในการหาเศษ skill ครับคนไหนที่แบบ ยังไม่รู้ด้วยอันนี้ยิ่งยากไปใหญ่เลยนะครับในช่วงแรกๆนี่ผมหายากมากๆครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับเจ้าเศษ skill เนี่ยมัน drop ได้จากที่ไหนกันบ้างนะครับ อันดับหลักๆเลยเราจะได้นะครับในส่วนของ skill เนาะ เป็นเลเวลค่อนข้างที่จะสูงนะครับเลเวล3 4เลยนะ เดี๋ยวพี่ขอหาก่อนนะครับ มันจะต้องนะครับก็ ไปลงกิจกรรมครับเพราะว่าการที่เราลงกิจกรรม
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเติมเกม MU Ascension นะครับหรือเกมอื่นๆอีกมากมาย ขอเสนอ Elastic Shop ผู้ให้บริการเติมเกมมียอดการันตี ID กว่า 10,000 ID เติมถูกกว่าแพ็คปกติแน่นอน เพียง User ID Login เกม และ Facebook ทางร้านมีโปรโมชั่นให้เลือกช็อปอีกมากมาย คนไหนที่สนใจเติมเกมอย่าลืม Elastic Shop นะครับ
แล้วเราได้แบบว่า tier สูงๆหรือว่า top สูงๆเนี่ยนะครับมันจะ drop นะครับ เศษ skill มาให้เรานะครับหรือว่าเป็นเล่มตำราเลยนะครับ เล่มตำราก็จะมีเลเวลสูงอยู่นะทุกคนเดี๋ยวพี่ขอหาก่อนนะครับ เหมือนได้ drop มาอยู่นะ อันนี้เป็นเลเวล4นะครับวิชาพวยพุ่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเลเวลสูงเนาะ แล้วก็เป็นพวกตำราพวกนี้นะครับก็คือ มันก็ drop ให้เรานะครับจากกิจกรรมได้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะครับได้จากที่ไหนบ้างก็คือนะครับเป้าหมายรายวันตรงนี้เลยนะครับ พวกเป้าหมายรายวันพวกนี้ก็จะมีพวก บอสทองบอสแดงต่างๆนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะนะครับ drop ให้เราได้เช่นกันนะครับแต่ว่าตรงนี้จะ drop เป็นแบบ drop เศษนะเท่าที่พี่เคยตีดูนะครับพวกบอสป่านะครับบอสแดงพวกเนี้ย มันก็จะมีแบบตำรามาให้นะครับอาจจะเป็นเลเวล1เลเวล2นะครับ ดีๆหน่อยก็เป็นเลเวล3นะครับแต่สีเนี่ยคือแบบยากมากๆเลยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นกิจกรรมมากกว่านะครับ กิจกรรมก็ตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นกิจกรรมป้อมแดงนะครับ ลองอ่านดูนะครับว่าจะมาวันไหนเนาะ แต่กิจกรรมเนี่ยจะคล้ายๆนะครับวอลกิลนะครับก็จะมาช่วง2 ทุ่มนะครับ เซิร์ฟรวมประจำวันนะครับจะเปิดนะครับหลังจากนั้นนะครับจะเปิดทุกวันอังคารนะครับเวลา2 ทุ่มนะครับก็ลองดูนะครับ7 วันของเรานั่นเองเนาะ ก็วันอังคาร2 ทุ่มก็จะเปิดนะครับตรงนี้ก็มีนะครับรางวัลให้เราแบบนี้เลยนะครับ สูงสุดก็คือตำรานะครับเลเวล4นะครับอันนี้ก็ถือว่า ได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ จริงๆมันเป็นสายเติมนะไอ้แพ็คพวกเนี้ยนะครับมันก็จะมีไอ้ช่องเล็กๆอะครับก็คือเป็นวันแรกของกิจกรรมอะครับมันก็จะมีส่วนของ 1,000 เศษ skill ให้เราได้ช็อปนะครับแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 3,600 กว่านะครับ เพชรเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าแพงเอาเรื่องนะครับ สายเติมน้อยก็นะครับไม่น่าจะมายุ่งกิจนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าใช้เพชรค่อนข้างเยอะครับ หลังจากที่เรา drop จากเจ้าบอสทองบอสแดงต่างๆแล้วมันมีบอสอะไรกันบ้างนะครับ ก็เป็นบอสปกตินะครับการไปบอสข้ามต่างๆเลยนะครับก็อาจจะมีเศษ skill drop มาให้เรานะครับ ได้บ้างนะครับ บางโอกาสนะครับที่พี่เคยเตียคือแบบบางครั้งมันก็มีแบบเศษ drop มาให้เว้ยนะครับ และมีตรงไหนบ้างนะครับและนะครับก็จะเป็นพวกนะครับที่ต้องซื้อพวกเนี้ยนะครับก็คือคิตตันนะครับ เศษคิตตันเลเวล4ตรงนี้นะครับก็ สามารถเอาไปแยกย่อยได้เนาะทุกคนนะ ถ้าเป็นมือเก่าๆอะครับพี่คิดว่าเขารู้กันหมดแล้วนะครับก็คือเกมมันเปิดมาค่อนข้างนานนะครับตั้งแต่สิงหานะครับอันนี้ก็เข้ากุมภามาแล้วนะครับค่อนข้างหลายเดือนแล้ว คนที่แบบมันมีคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นจริงๆนะคือเท่าที่ถามกันในกลุ่มพี่ไปดูในกลุ่มมาก็คือแบบถามนู่นนี่นั่นกันนะครับบางทีก็อ่านเลเวลแบบว่า200อยู่เลยอะไรประมาณนี้นะครับก็ยินดีแนะนำทุกคนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับคนไหนที่เป็นสุลต่านแล้วก็เปิดข้ามไปได้เลยครับเราหาข้อมูลจาก ช่องอื่นดูได้นะครับสำหรับที่เราสนใจเนาะ เจ้าหินพวกนี้ก็สามารถนะครับช็อปนะครับซื้อทิ้งไว้ก็ได้นะครับก็จะได้หินนะครับ แบบนี้เลยนะครับที่พี่แบบว่าซื้อไว้แล้วก็มีการเติมต่างๆนะครับก็เหลืออยู่10เศษนะครับเดี๋ยวEP นี้นะครับเดี๋ยวไปย่อยหินให้ดูนะครับว่าย่อยหินทั้งหมดเนี่ย ที่พี่มีเนี่ยมันจะได้กี่เศษ skill นะครับอันนี้ก็เป็นหินนะครับเลเวล7ด้วยนะครับก็เลเวลสูง หินเลเวลสูงทำยังไงนะครับก็สามารถที่จะเอา หินทองพวกนี้นะครับหินส้มพวกเนี้ย นะครับเอาไปหลอมเป็นหินแดงได้นะครับแต่ว่าใช้เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็การย่อยพวกนี้ก็คือได้หลายเศษมากเลยนะครับทุกคน อันนี้เลเวล3โอเค แล้วก็พี่มีอยู่ประมาณ700เศษนะครับก็ถ้าย่อยมานี้ก็น่าจะได้เยอะอยู่นะครับ จริงๆหินม่วงพวกเนี้ยนะครับ ก็สามารถนะครับซื้อตาม ร้านค้าได้นะครับ อันนี้ก็จะมีคนขายอยู่เนาะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากครับ ประมาณ 4-5 หมื่นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ผู้เล่นขายเนาะ แล้วก็หินม่วงไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับ มันสามารถ drop บอสได้ด้วยนะครับ อันนี้เขาจะเขียนบอกอยู่เนาะก็บอส drop นะครับ หรือว่าประมูลพันธมิตรนะครับ ก็จะถูกลงไปอีกนะครับ แล้วก็จะซื้อได้จากแพ็ครายวันก็จะมีขายให้เรานะครับ แต่ว่าแพ็ครายวันก็ ราคาแอบเอาเรื่องอยู่นะ 14.99 ก็ตกอยู่ประมาณ 500 บาทนะครับ 500 บาทไทยตรงๆตัวเลยนะครับ ก็ถือว่า เยอะอยู่เนาะ หลักๆเลยมันก็น่าจะมีประมาณนี้ทุกคนนะครับ ก็คือ1ก็คือแบบคุณก็ไปลงแบบว่ากิจกรรมนะครับ ป้อมแดงนะครับ ก็จะได้นะครับ ในส่วนของเศษ skill เนาะเขาก็จะบอกเราอยู่นะครับ อันนี้คือ บอสพันธมิตรคุณก็มีโอกาสได้นะครับ 11.30 และนะครับ 19.30 เนี่ยนะครับ ประมูลให้ทันเพื่อนๆแล้วกันนะครับ คุณก็จะได้หินมาในราคาถูกเลยทีเดียวนะครับ ถ้าจะไม่ผิดอยู่ที่ประมาณ 18,000 นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ถูกๆเลยนะครับ แต่ประมูลให้ทันเพื่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็นะครับ มีกิจกรรมพวกป้อมแดงนะครับ คุณก็จะได้นะครับ ในส่วนของ เป็นคัมภีร์มาเลย หรือว่าจะได้เป็นเศษนะครับ อย่างกากๆเลยก็คือ3เศษนะครับ อะไรประมาณนี้ แล้วก็การตีบอสต่างๆนะครับ บอสทอง บอสแดงต่างๆ มันก็อาจจะมีโอกาสที่จะ drop มาให้เรานะครับ บอสข้ามอะไร มันก็จะ drop มาแบบนี้เนาะ ก็นะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับ ก็ส่วนใหญ่มันจะ drop มาเป็นแบบว่าเป็นเล่มมาเลยนะครับ ยังไม่แบบว่าให้ drop มาเป็นเศษนะอะไรนี้เนาะ ก็เล่มนี้คือมันก็จะ drop มาเป็นแบบเวล1เว้ยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะได้เวลน้อยๆก่อนนะครับ เวลสูงๆก็ถือว่าเอาเรื่องนะครับ ยากอยู่นะ หลักๆเลยมันก็ประมาณนี้ครับทุกคนนะครับ แต่ว่าถ้าได้เยอะสุดพี่คิดว่าน่าจะเป็นไอ้เจ้าหินม่วงที่เราต้องซื้อทุกวันนี้แหละนะครับ ก็คือมันได้ถึง15เศษเลยนะครับ เวลาย่อยทีนี้ก็ รู้สึกว่าโอเคเลยนะครับ ก็คือแบบได้เยอะมากนะครับ แต่พี่จะลองไปย่อยให้เราได้ดูนะครับ ว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ มันมี บอกเราอยู่เนาะ ก็คือการแยกตรงนี้ครับ แล้วเราก็ติ๊กไปเลยนะครับ เนี่ยตัวอย่างเช่นแบบ10เม็ดเนี่ยมันได้ตั้ง150นะครับ ก็คือเม็ดหนึ่งก็ได้ประมาณ15เศษนะครับ ก็คือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ จริงๆแล้วตอนนี้คือพี่ยังไม่ได้ใช้นะ ก็คือแบบย่อยทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ ตู้มนะครับ ก็คือได้150แล้วนะครับ ก็คือของเดิมมันก็จะบอกเรานะครับ ว่าของเดิมคุณมีเท่าไหร่นะครับ แล้วหลังจากย่อยเนี่ย คุณจะได้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็นะครับ หินส้มเนี่ย3เม็ดนะครับ ลองดูเลเวลก่อนก็ได้นะ หินส้มเลเวล5นะครับ ก็คือมันได้จากการเติมสะสมเลยนะทุกคน การเติมสะสมนะครับ รายเดือนเนี่ยนะครับ ก็คือคุณเติมไปวันละ19บาท19บาทเรื่อยๆอ่ะ คุณก็มีโอกาสได้หินเลเวล5มานะครับ แล้วก็สามารถที่จะมาย่อยเป็นหินเลเวล4ได้นะครับ ตรงนี้คือมี3เม็ดนะครับพี่ย่อยมาให้ดูนะครับเดี๋ยวค่อยไปเก็บใหม่แล้วกันนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวลองย่อยมาก่อนนะครับสำหรับการไปอัพ skill ต่อ EP หน้านะครับเดี๋ยวค่อยไปอัพ skill ใหม่กันดูนะหลังจากที่เราได้เศษมาเยอะๆแล้วมันจะขึ้นนะครับเลเวล6เลเวล7อะไรได้บ้างนะครับ ไปนะครับ หลังจากที่เราแบบว่าได้มา60เศษแล้วนะครับก็คือแบบ เยอะมากนะครับอันนี้ก็คือแบบได้900ได้900เศษเลยนะคือแบบเยอะจัดเลยนะครับไปนะครับ อันนี้คือพี่ยังไม่ได้ใช้อะไรนะครับก็สามารถย่อยเล่นได้ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหินแดงนะครับก็ ไปนะครับคือได้เยอะมากนะครับก็จะได้หิน เลเวล7นะครับ เป็นเลเวล6นะครับน้อยลงเนาะเลเวล6เนี่ยก็คือแบบ2ชิ้นจะได้ประมาณ หินเลเวล5อีก6ชิ้นนะครับ ไปนะครับอันนี้คือย่อยยับเลยนะคือแบบ <laughs> ไม่ได้อะไรนะทุกคน ก็คือแบบจะย่อยให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะมีเท่าไหร่นะครับหลังจาก750เศษนะครับ ก็สามารถไปต่อยอดทำ skill ได้เนาะจริงๆมาแอบใช้หินม่วงด้วยเดี๋ยวเราค่อยซื้อในเซิร์ฟแล้วก็ซื้อในพันธมิตรก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะได้หิน ม่วงมาถึง120ชิ้นเลยทีเดียวนะครับอันนี้เป็นเศษคริสตัลนะครับเลเวล5เนาะไปกดเลย โอเคนะครับได้โคตรเยอะทุกคนนะครับอันนี้คือแบบ เศษคริสตัลเลเวล4ของเรานะครับ99ชิ้นนะครับแลกได้ 1,485 นะครับ ไปนะพี่ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ได้300ชิ้น ได้300เศษนะครับจาก21หินม่วงนะครับ โป่งนะครับ ลองดูผลประกอบการของเรานะครับหลังจากที่ ถ้าสมมุติว่าคุณมีนะครับหินม่วงเหมือนผม
สำหรับคนไหนนะครับที่อยากฟาร์มนะครับ MU Ascension นะครับหรือเกม MMORPG ที่มีระบบ auto นะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone นะครับแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่คลาวด์นะครับมือถือเครื่องเดียวสามารถทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถ auto ฟาร์มได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับทั้งวันทั้งคืนแม้จะปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ไม่อยากเปิดมือถือไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดคอมพิวเตอร์ไว้กลัวเปลืองไฟนะครับ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยครับราคาเริ่มต้นเพียงวันละ10 บาทนะครับตัวแพ็กเกจนะครับแนะนำผมอยากให้เพื่อนลองเป็นตัว GVP ดูนะครับราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็คหลักเริ่มต้นนะครับเพียงแค่2 บาทเท่านั้นเองตัว GVP จะแพงกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าการใช้งานนะครับจะลื่นแล้วก็สบายกว่าครับ ยังไงถ้าใครสนใจดาวน์โหลดนะครับตัว UgPhone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างของพี่อาร์มได้เลยครับ ตรงนี้จะได้ส่วนลด20 บาทต่อครั้งด้วยนะครับ
นะครับเยอะๆนะครับ คุณก็จะได้เศษคัมภีร์แบบนี้เลยนะครับ บานๆแบบนี้นะครับ900นี่คือเป็น 1,000 นะ 1,000 2,000 3,000 นะครับ 3,600 3,700 นะครับ 3,750 นะครับ คือหิน skill <laughs> แบบว่าถ้าคุณมีเยอะนะคุณก็จะได้เศษ skill บานๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็พวกตำรา skill พวกเนี้ยคุณก็สามารถที่จะนะครับไปลองทำได้นะครับ จริงๆแล้วมันก็ใช้แบบเศษแอบเยอะอยู่นะทุกคนนะครับ ก็สามารถที่จะนะครับไปต่อยอดได้นะครับ ถ้าเราแบบว่า มีเศษ skill แบบเยอะๆแบบนี้นะ คือผมรอขึ้นเวล7ขึ้นได้แล้วนะครับทุกคน แต่ว่าอาจจะแอบใช้หินม่วงด้วยหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้ว เดี๋ยวพี่ขอหาก่อน กระดาษหนังสายฟ้าโอเค พี่จะต้องทำตัวนี้นะครับ ขึ้นเนาะ มันแอบใช้หินเยอะอยู่นะ ก็คือ เลเวล7เนี่ยมันใช้อะไรแบบเยอะแยะมากมายเลย อันนี้ก็คือเป็นหินเลเวล7ที่เราย่อยทิ้งไปแล้วนะครับ มันแอบใช้หินตัวนี้ด้วยนะครับ ในการทำเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น เลเวล6นะครับ1ชิ้น เศษเรามี 3,700 แล้วนะครับ ถ้าเรามาทำอันนี้ด้วยนะครับ อาจจะ ต้องดูก่อนว่านะครับ มันใช้เยอะแค่ไหนนะครับทุกคน เดี๋ยว EP หน้าแล้วกันนะครับ อาจจะแบบว่าเฮ้ยมาทำ skill ให้เพื่อนได้ดูนะครับ เดี๋ยวขอเก็บ วัสดุเพิ่มเติมก่อนนะครับ จริงๆแล้วอาจจะยังไม่ครบหรอกทุกคนนะครับ แต่ว่า เท่าที่ดูนะครับเลเวล7นะครับ มันใช้เยอะนะ หินแดงตัวนี้ก็คือแบบ มันก็จะมีแบบว่าให้เราหลอมหินด้วยนะครับ อ๋อ สังเคราะห์หินเลเวล6สังเคราะห์หินเหรอ เนี่ยสังเคราะห์คริสตัลครับ ก็จะมีเลเวลให้ อาจจะต้องใช้คริสตัลเลเวล7นะครับ1ชิ้น ก็ต้องแลกมาด้วย อันนี้สังเคราะห์ skill หินคริสตัล เลเวล5ก็จะตีขึ้นเป็นเลเวล5ตรงนี้ ใช้20เม็ดนะครับ ก็คือใช้เยอะมากๆเลยนะครับ อาจจะต้องแบบเก็บจากการประมูล แล้วก็เก็บจากการ drop บอสนะครับ หรือว่าเก็บจากการ เติมสะสมนะครับ อันนี้เดี๋ยวพี่ขอไปเก็บมาก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว EP หน้าเรามาทำ skill ให้ดูนะครับ ว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับ การทำ skill เลเวล7ของ summon นะครับ อันนี้ก็คือขึ้นมาเป็นเลเวล6แล้วนะครับ ก็จะตีรัวตีแรงขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ ตาม passive ที่ มีคุณสมบัติตรงนี้เลยนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สายฟรีก็ ลองไปนะครับ เก็บจากกิจกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้อมแดงตีบอสต่างๆดูก่อนนะครับ แล้วก็ประมูลพันธมิตรจะถูกนะครับ อยู่ที่ 18,000 เองนะครับ แล้วก็ไปหาช็อปนะครับ ตามร้านค้าของเราเนาะ ร้านค้าปฏิหารนะครับ ก็คือ 50,000 ซื้อต่อเพื่อนก็น่าจะประมาณ 50,000 บวกๆนิดๆนะครับ อันนี้ก็ลองไปช็อปสะสมกันดูนะครับสำหรับคนที่อยากทำหิน skill เนาะ ถ้าเรามีหินม่วงเยอะแล้วก็ย่อยนะครับ ได้เศษเยอะนะครับ แล้วก็สะสมหินม่วงทำเป็นเลเวล5เลเวล6ด้วยนะครับ จะได้ทำ skill เลเวลสูงๆ แล้วก็โจมตีแรงขึ้นนะครับ ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยจบบอสได้เร็วขึ้น ตีผู้เล่นได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็สนุกยิ่งขึ้นนะครับ จากการที่เราโดนตีมามากมายนะครับ มันรู้สึกแย่ใช่ไหมทุกคนหายไปเยอะนะ พี่คิดว่าทุกคนหายไปเยอะนะครับ แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้สายฟรีสายเติมน้อยนะครับ อยู่ต่อไปได้นะครับอยู่ไปด้วยกันก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย